บาทมันพี่บาท
ออกกับเล่นทีวีเบิ่งดูนี่
เรียกมาเรียกมาเรียกมาเสียนหนึ่ง
ช่องสามสี่มาครับ ประจำ ตัวเมียครับเอาตัวผู้ครับ เอาผู้ก็ใส่แล้วพ่อข้าม
กุละอีพ่อในปลาพิธีกุละ ตื่นคนบ่บ่ตื่น มองงามๆกุละ
นี่ก็ได้
เอามองกันป้ายป้ามก็ได้
นี่ป้ายนี่ก็ได้ป้ายนี่ก็ได้
เอามองป้ายก็ได้
ต่อจากนี้นะครับเขาจะไปงานโคราชนะครับพี่น้อง อ่างานหวยแถลงนะครับวันที่สิบเอ็ดงานประกวดควายนะครับ
งามสับยูบอกบอกบ่ หลากหลายอีสี่หมื่น
สกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บังชิเนทัตตวาอสีติกปติโยอภิรูโปมหาปัญโยทาเลนโตปิตโอเปกิริสิขรตเต จันตริเก มาจยันตุเทวาจรตรวิสเม สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ สิ เดโซแข ปากโมมาขามยานาปะทังยาติสาธุเด้อกาจักไหวยังนานสาธุ
ก็หนึ่งชอบก่อนเลยครับ ชอบแล้วก็สายพันธุ์ เอ่อทางฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ชัดเจนครับ นะครับ
ซื้อไปนี้เราจะไปทำไงต่อครับ
ก็ช่วงนี้ก็ให้เสี่ยโซ่ทำเนื้อทำตัวรอไปก่อน นะครับ เพื่อที่จะ ไปประกวดหรือรีดน้ำเชื้อต่อไปอะครับ
ครับ
ครับ
ควายที่เรามีมีราคาสูงอยู่ที่ระบาทประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้อะฮะเอ่อถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆก็ตัวนี้สูงที่สุดแล้วครับ สามล้านเก้าฮะตัวเดียวๆครับ
ลักษณะเด่นของตัวนี้เป็นยังไง
ก็วงเขาหน้านะครับ ท้ายนะครับ สวยงาม
พันธุกรรม
พันธุกรรมครับ ชัดเจน ครับ คือพ่อเป็นทองใบแม่เป็นบุญส่ง นะครับ ก็สายพันธุ์ชัดเจนครับ
เราบอกเสี่ยโซ่ผมซื้อควายตวงนะผมนอนไม่หลับผมไปผมไปเจอของเสี่ยดำมุกดาหารลูกบุญส่ง ผมก็ไปเจอผมก็นอนเฝ้ารีสอร์ทเลยผมบอกเสี่ยโซ่ผมชอบผมไปนอนเฝ้าสองวัน แต่ไปนอนเฝ้ารีสอร์ทเสี่ยดำเลย บอกเสี่ยดำผมไม่กลับผมขอควายตัวนี้ ผมบอก เขาบอกแบ่งให้ได้แบ่งให้เก๋ได้ราคานี้แต่เขาก็ไม่รับสายผมแล้วผมทางไลน์พิมพ์ไลน์เขาไม่รับสายผมผมชอบผมก็ซื้อเลยครับ ผมซื้อมาไว้นี่พี่หน่อยมาเจอผมเอ้า พี่กล้าขอผมก็กล้าให้ครับ พี่ขอแล้วกันสามล้านเก้าบอกถ้าพี่กล้าขอผมกล้าให้เดี๋ยวผมขายน้ำเชื้อให้ครับ ตัวนี้พันธุกรรมดีครับควาย สตอรี่มันดีครับทั้งพ่อทั้งแม่ครับ